สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง BBB พารวย channel นะคะสำหรับวันนี้นะคะวันที่ สิบหก เนาะเราก็จะมาดูผลที่ออกกันก่อนนะคะ และมาดูตัวที่ บี คำนวณให้เนาะว่าเข้าหรือเปล่านะคะสำหรับแนวทางฮานอยพิเศษนะคะของวันที่ สิบหก นะ บี ให้เน้น สาม และให้รอง ศูนย์ นะคะ ผลที่ออกนะคะ ศูนย์ สอง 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 หนึ่ง นะคะ ของเรานะก็มาแค่เลขวิ่งบนเท่านั้นนะคะ เข้าแต่เลขวิ่งเนาะสำหรับแนวทางฮานอยพิเศษนะคะ ยังไงเราไปดูกันต่อของแนวทางฮานอยปกติกันเลยค่ะ แนวทางฮานอยปกตินะคะของวันที่ สิบหก นะ บี ให้วิ่งรูดนะคะ บี ให้เน้น ศูนย์ นะคะ และให้รอง สาม นะ ผลที่ออกนะคะ เก้าหกห้าหนึ่งสี่ นะคะ ของเรานะคะ แนวทางฮานอยปกติวันนี้ของเรานะ หลุดทั้งใบเลยนะคะ เมื่อวานเข้าเด้งบนล่างเนาะ แต่วันนี้หลุดทั้งใบนะคะ บีต้องขออภัยด้วยนะ ยังไงเราไปดูกันที่นอยวีกันเลยจ้าว่าเข้าหรือเปล่านะคะ แนวทางฮานอย วี ไอ พี นะคะ ของวันที่ สิบหก นะ บี ให้วิ่งรูด บี ให้เน้น ศูนย์ และให้รอง สอง นะคะ ผลที่ออกนะ หนึ่งหกสองศูนย์แปด นะคะ ของเรานะคะก็แตก ศูนย์แปด ตัวที่ บี เน้นให้นะคะ ของแนวทางฮานอย วี ไอ พี เนาะ แตกตรงๆด้วยนะคะ และก็เข้าวิ่งรูด ศูนย์ ล่างนะคะ และก็เข้าวิ่งรูด ศูนย์ บนด้วยเนาะ ใครที่ตามแนวทางฮานอย วี ไอ พี บี ก็ดีใจด้วยนะคะ เพราะแนวทาง วี ไอ พี ของเรานะคะ แตกตัวเน้นเนาะ ตัวที่ บี ฟันให้ก็คือ ศูนย์แปด นะคะ เราไปตามกันต่อที่สูตรเลขวินกันเลยค่ะว่าเข้าหรือเปล่านะคะ แนวทางสูตรเลขวินนะคะของวันที่ สิบหก นะ บี วางให้นะคะ สี่ ห้า หก แปด เก้า นะคะ ผลที่ออกนะคะของฮานอยพิเศษเนาะ ศูนย์ สอง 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 หนึ่ง นะคะ ของเรานะคะ แนวทางฮานอยพิเศษของเราก็หลุดนะคะ ผลที่ออกแนวทางฮานอยปกตินะคะ เก้าหกห้าหนึ่งสี่ นะคะ ของเรานะ ก็เจาะแตกที่ ห้าหก นะคะ และก็แตกสามตัวในเลขวินด้วยเนาะ เก้าหกห้า นะคะ ยังไงใครที่ตามสูตรเลขวิน บีก็ดีใจด้วยเนาะ วันนี้นะคะ สูตรเลขวินของเรานะคะ ก็เข้าเฉพาะแนวทางฮานอยปกติเนาะ และก็แนวทางฮานอยพิเศษของเราก็เข้าแค่ตัววิ่งนะคะ ศูนย์นะ และก็แนวทางฮานอยปกติของเราสูตรวิ่งรูดหลุดนะคะ และก็แนวทางฮานอยพิเศษของเรานะคะ สูตรวิ่งรูดและตัวเจาะนะคะ ของเราก็เข้าวิ่งรูดบนและล่างนะคะ และก็เจาะแตกศูนย์แปดด้วยเนาะ ยังไงวันนี้นะคะ ถ้าบีผิดพลาดประการใดนะคะ บีต้องขออภัยพี่ๆที่น่ารักทุกคนด้วยเด้อ ก่อนที่เราจะไปชมของวันที่ สิบเจ็ด นะคะ บีก็ฝากพี่ๆที่น่ารักทุกคนเลยนะ โปรดรับชมนะคะ ด้วยความบันเทิงเท่านั้นเนาะ และก็แนวทางที่บีวางให้นะคะ เกิดจากการเก็บสถิติ แนวทางฮานอยมาคำนวณย้อนหลังให้เท่านั้นนะคะ ยังไงพี่ๆทุกคนนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยเด้อ และก็ฝากช่องน้อยๆของบีด้วยนะ ช่อง BBB พารวย channel นะคะ ฝากพี่ๆทุกๆคนเลยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อเวลาที่บีวางแนวทางให้เนาะ พี่ๆก็จะได้เห็นอัตโนมัตินะคะ ยังไงเราไปตามกันต่อที่แนวทางฮานอยของวันที่ สิบเจ็ด กันเลยจ้า เรามาตามกันต่อที่แนวทางฮานอยพิเศษนะคะ ของวันที่ สิบเจ็ด กันเลยนะคะ แนวทางฮานอยพิเศษนะคะ B จะให้วิ่งรูดนะ B จะให้เน้นหนึ่งนะคะ และให้รองเก้านะ ตัวที่ B จะเจาะเน้นให้นะคะ หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งแปด ตัวรองเจาะนะคะ เก้าสอง เก้าเจ็ด และ เก้าแปด นะคะ สำหรับแนวทางฮานอยพิเศษนะคะ ของวันที่ สิบเจ็ด นะ B จะให้เน้นหนึ่งนะคะ และ B จะให้เน้นนะคะ หนึ่งสาม และ หนึ่งแปด นะคะ ตัวรองนะคะที่ B ชอบส่วนตัวนะ B ชอบ เก้าแปด นะคะ และก็สามตัวนะคะ B คำนวณหลักร้อยนะ ได้เลขหกนะคะ B ก็จะให้ หกหนึ่งสาม และ หกหนึ่งแปด นะคะ ยังไงบีก็ขอให้พี่ๆทุกคนโชคดีเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกๆคลิปของบีด้วยนะคะ เพราะว่าบีวางให้ตามสูตรเท่านั้นเนาะ ไม่ว่าจะเข้าหรือจะหลุดนะคะ บีต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยนะ เพราะบีคำนวณมาตามสูตรเท่านั้นนะคะ ยังไงเราไปตามกันต่อนะคะ ที่แนวทางฮานอยปกติกันเลยจ้า เรามาตามกันต่อที่แนวทางฮานอยปกติกันเนาะ แนวทางฮานอยปกตินะคะ ตัวที่ บี จะให้วิ่งรูดนะ บี จะให้วิ่งรูด ห้า และ ศูนย์ นะคะ บี ก็จะเน้นให้นะ ห้าหนึ่ง นะคะ ห้าสาม ห้าเก้า ตัวรองเจาะนะคะ บี ก็จะให้ตามนี้นะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง และ ศูนย์สาม นะคะ แนวทางฮานอยปกตินะคะ บี จะเน้น ห้า นะคะ เน้น ห้าหนึ่ง นะคะ และก็ ห้าเก้า นะคะ ตัวรองนะที่ บี ชอบส่วนตัวนะคะ บี ชอบ ศูนย์หนึ่ง นะคะ และก็ สาม ตัวนะ บี คำนวณหลักร้อยนะคะ ได้เลข ศูนย์ นะ บี ก็จะให้ ศูนย์ห้าหนึ่ง นะคะ และก็ ศูนย์ห้าเก้า นะคะ บี จะเน้น ห้าหนึ่ง และ ห้าเก้า เนาะ สำหรับแนวทางฮานอยปกตินะคะ ยังไงพี่ๆท่านใดนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอ บี อยู่ตอนนี้นะคะ บี ก็อยากให้พี่ๆทุกคนนะคะ เปิดชมตั้งแต่แรกเนาะ และก็ให้ดูจนจบนะคะ เพราะว่า บี จะเน้นให้แบบนี้เลยนะคะ ถ้ามานะคะ บี ก็ดีใจด้วยนะ แต่ถ้าหลุดต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยนะ ยังไงเราไปตามกันต่อนะคะ ที่แนวทางฮานอย วี ไอ พี กันเลยจ้า เรามาตามกันต่อที่สูตรแนวทางฮานอย วี ไอ พี กันเลยจ้า แนวทางฮานอย วี ไอ พี นะคะ บี จะให้เน้น ห้า นะคะ และให้รอง สี่ นะ ตัวที่ บี จะเน้นให้นะคะ บี จะให้เน้น ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง และ ห้าแปด นะคะ ตัวรองนะคะ บี จะเจาะให้ สี่ศูนย์ สี่หก และ สี่แปด นะคะ แนวทางฮานอย วี ไอ พี นะคะ B จะเน้น ห้า นะคะ และตัวเน้นเจาะนะ B จะเน้น ห้าหนึ่ง นะคะ และ ห้าแปด นะคะ B จะเน้น ห้าหนึ่ง และ ห้าแปด นะคะ ตัวรองที่ B ชอบนะคะ B ชอบ สี่แปด นะคะ และก็ สาม ตัวนะ B คำนวณหลักร้อยนะคะ ได้เลข ห้า นะ B ก็จะให้นะคะ ห้าห้าหนึ่ง นะคะ และก็ ห้าห้าแปด นะคะ ยังไง B ก็ขอพี่ๆทุกคนโชคดีเด้อ สูตรทุกสูตรที่ B วางให้นะคะ เกิดจากการคำนวณสถิติแนวทางฮานอยย้อนหลังให้เท่านั้นเนาะ ก็อยากให้พี่ทุกคนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยเด้อ ไม่ว่าจะเข้าหรือจะหลุดนะคะ B ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้านะ ยังไงเราไปตามกันต่อที่แนวทางฮานอย สูตรเลขวินกันเลยค่ะ ว่า B จะให้วินตัวไหนนะคะ ไปชมกันเลยจ้า เรามาตามกันต่อที่สูตรเลขวินกันเลยนะคะ ว่า B จะวางให้ตัวไหนเนาะ แนวทางสูตรเลขวินนะคะ B จะวางให้แค่ห้าตัวเท่านั้นนะคะ และก็เจาะให้สิบหางนะคะ และก็จะเน้นชอบให้สี่ตัวด้วยเนาะ สี่หางนะคะ เน้นชอบอีกต่างหากเนาะ สูตรเลขวินของเรานะคะ ก็ยังไม่หลุดนะคะ ก็ยังมาแตกนอยนี้และก็นอยนี้ประมาณนี้นะคะ บางทีก็เด้งทั้งสองฮานอยนะคะ ยังไงวันที่ สิบเจ็ด ปีก็ขอให้เด้งๆเนาะ สูตรเลขวินนะคะ ที่ B จะวางให้นะ B จะให้นะคะ สี่ ห้า หก แปด เก้า นะคะ เราก็จะเจาะเรียงตามนี้เลยนะคะ ก็จะมี สี่ ห้า สี่ หก สี่ แปด สี่ เก้า ห้า หก ห้า แปด ห้า เก้า หก แปด หก เก้า และ แปด เก้า นะคะ และ B จะเน้นชอบให้แค่สี่หางนะคะ ก็จะเน้นนะคะ แปด เก้า หก แปด ห้า หก และ ห้า แปด นะคะ ยังไงนะคะ B ก็ขอให้มาตามตัวที่ B วางให้เนาะ และก็ขอให้พี่ๆทุกคนโชคดีกันทุกคนเด้อ และก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ คลิปที่ B วางให้ทุกคลิปนะคะ เกิดจากการคำนวณสถิติสถิติแนวทางย้อนหลังให้เท่านั้นนะคะ ก็ฝากพี่ๆพิจารณาดูด้วยเนาะ วันนี้นะคะบีก็มาคำนวณแนวทางให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะสูตรแนวทางฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ ฮานอย วี ไอ พี และก็สูตรเลขวินนะคะ บีก็ขอให้พี่ๆทุกคนโชคดีนะ และต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกๆคนเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปบีนะคะ และกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บีนะคะ บีต้องขอขอบพระคุณอีกครั้งนะคะ วันนี้เนาะบีก็ทำหน้าที่ดีที่สุดแล้วนะคะ บีต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ